สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีปัญหารถอืดนะรถอืดรถหน่วงนะครับแต่ วงเล็บนะครับไม่อืดมากไม่หน่วงมากนะครับถ้าหน่วงมากนี่เดี๋ยวเป็นปัญหาระบบน้ำมันแล้วนะอันนี้คือหนืดๆรู้สึกว่าเร่งไม่ค่อยพุ่งเลยหนืดๆนะครับนะ เราต้องมาดูตรงนี้เลยครับนะนั่นก็คือไส้กรองอากาศนะครับตัวไส้กรองอากาศนี่เป็นเหมือนเป็นเส้นผมบางภูเขาเลยครับนะเนื่องจากว่าอาจจะมันจะดูดอากาศไม่เข้านะดูดอากาศไม่เข้าส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศก็จะผิดเพี้ยนไป นะครับมันก็จะต้องสั่งหัวฉีดมันก็จะต้องสั่งให้จ่ายน้ำมันมากขึ้นนะกลายเป็นกินน้ำมันไปอีกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับอันนี้ผมถอดน็อตออกหมดแล้วนะ นะก็เปิดออกมาได้เลยนะครับ นะแตนแตน แตนแตนดูสภาพ นะ นี่มีสัตว์ประหลาดด้วย ไม่รู้มาได้ไง <laughs> นะไม่มีช่องให้มันเข้าเลยครับแต่มันเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะน่าจะมาทางช่องนี้ นะ มีของฝากนะครับเราก็ทำการเอาไปเป่านะครับนะ นะเป่าเนื้อเป่าจากด้านนี้ไปนะครับ เป่าด้านนี้ไล่แต่ละซี่ไปเลยนะครับนะ แต่ก็ บอกตรงๆครับเป่ามันก็ช่วยได้ณระดับหนึ่งนะนะมันก็ออกไม่หมดหรอกครับเนื่องจากใยมันเป็นใยกระดาษ นะเดี๋ยวเราไปเป่ากันนะครับนะที่บ้านผมพอดีมีถังลมนะครับนะแต่ลูกเล็กไปนิด ออกที่ฝุ่นออกโอ้ย นี่ขนาดเป่าบ่อยนะครับ แต่ว่าเอาไปวิ่งทางฝุ่นมามันก็เลยเป็น ให้ดีเอามาเป่าตรงนี้หน่อยก็ดีนะครับแต่ของผมมันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ก็เลยไม่ต้องเป่า เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใส่กลับไปก็พอจะช่วยได้นะระดับหนึ่งเลยนะครับนะก็ลองดูนะครับใครมีปัญหาอย่างนี้ก็ลองไปทำดูนะครับขอบคุณค่าครับ